กังจุ่มอกันนะครับคนตู้ได้ครับมั้งเหมือนมัดองเหมือัดเหมือนเด้งมือนด้งมือนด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 งมื้อนดงมืนเด้งอมือนดงมือนด้งมาจังเมือนดงมือนดงเอาลงหน้าแดงมาหับลิงตัวเมอ้ย่ยเหมือนเด้

Ih, Ih, Ih,